สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุโขสุขนะครับ ยินดีต้อนรับสู่บักฟ้าไดอารี่นะครับ และมื้อนี้เขาถือกระตามาให้หยังอั่งเปาเปาเปาเอาเขาถือตะกร้ามาหยังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราจะไปเก็บมะม่วงนะครับผม เราจะไปเก็บมะม่วงนะครับ บักม่วงมันเป็นบักม่วงธรรมดาพี่น้องบักม่วงบ่ายโบกนะเขาเจ้าเอิ้นอิหยังวะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะแล้วเขากำลังย่างไปบ๊ายบาย ยังไงให้หยังนี่ สุดยอด <laughs> ห้างไงวะ
อืม แม่ก็จะดีมัน แง่ใส่แจกที่สุด แดงมัน
เหรอ
เงิน
เดี๋ยวไปเก็บบักม่วงกัน
นั่นนั่นหลวงมองแง่เก็บกวาง
จ้ะ
ไปคือ
เป้าปะ
คิดว่า
เพื่อนบ่มาง่ายดอกอั่งเปาไปเร็ว บัวเลย เพื่อนมันไปหาลักออกลูกแล้วบ่ ฮะ อั่งเปามะม่วงอยู่ไหนหาเร็ว หาเร็วหามะม่วงเร็วเปา เปาหามะม่วงเร็ว อยู่ไหนนะ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ไม่อันนี้ยายล้านมันเก็บไว้ฝาก หลายบ่คัก นี่ต้นนี้ อุตส่าห์โอ้อินดี้จะรอเก็บบ่ายโบกไปเก็บจ่อย <laughs> นี่ เดี๋ยวเราค่อยไปกินรีวิว แก๊สฟ้ากับเบิร์ดคือกัน <laughs> ตอนนี้เราก็เก็บเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะกลับไปกินให้ดู อั่งเปากลับบ้านแล้ว เปาเปาเปา กลับบ้านแล้ว ไปเราได้มะม่วงแล้ว เก็บมะม่วงไงคะมะแดง โอ้ยยับออกก่อนเฮียใส่ข่อยซะเนาะ <laughs> ใครไงบ่ล่ะ
ติดหาว่าค่ะ เป็นไม่เตี้ย
โอ้ บอกหลายเลย อือหือ บักม่วงซุ่มนี่มันต้นบักม่วงมันหรือบักม่วงหยังยะล่ะ
มันสวยมัน แต่ว่าแกออกจากมัน
อืม
นี่นะค่ะ
อ๋อบักหลาย
กัดฟ้าเด่น
ไปตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับบ้านนะครับ เราจะไปกินมะม่วงกันอั่งเปาตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม <laughs> มะม่วง หอมมากพี่น้อง หอม หวานพร้อมตัวนี้รับประกัน เดี๋ยวเราไปกินกัน ไปกินกันเลย สวัสดีค่ะทุกคน อั่งเปาสวัสดีแล้ว อั่งเปาสวัสดีกัน หลังจากที่เราไปเก็บบักม่วงบ่ายโบกมาเราก็สิมาจัดการนำแล้วพี่น้อง หลังจากเราล้างอิหยังเรียบร้อยแล้วเด้อ นี่เป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวเด้อ ก็ต้องปาดหัวมันเด้อพี่น้อง โอ้ยเนาะมีดก็ได้ นี่ เอาหัวมันแล้วกระโดด <laughs> อืม หวาน อร่อย อืม <laughs> เอา นี่เอาออกเลยพี่น้องแล้วก็เอา เอาเข้าไปนี่ยัดใส่ อืม แกะไปดินั่งด้วย น้องคีบอีก นี่ข้าวเหนียวบักม่วงผู้ใดเถียงข่อย ผู้ใดเถียงข่อยมันบ่แม่นข้าวเหนียวบักม่วง อืมก็บีบบีบบีบจักหน่อยพี่น้อง จัดการมัน อืม สุดยอดคือเลย อืม อืม แบบ เอาตรงนี้ออก ปาดหัวมันออกพี่น้อง เออจบ อืม หวาน อืม อืม อร่อยมาก อืม แล้วก็เราจะเอาข้าวใส่นะคะทุกคน หันก็บะแดดป่ะ เอาเปามานี่เร็ว เปา เหี่ยวเหี่ยว เร็ว อืม แล้วก็เอาข้าวใส่จังซี่ แล้วก็บีบ ข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> อันนี้คือข้าวเหนียวมะม่วงนะคะทุกคน อืม อืม หวาน อร่อยมาก นี่หวานหวานอมเปรี้ยวจังหน่อยถึง หอมบักม่วง สุดยอดเลย